และนี่ก็คือน้องกีกี้ของเรานะคะ
เอ้ย
มาแล้ว อันนี้คือลุคแรก อันนี้คือลุคที่เราก็เห็นที่เห็นที่เห็นมา
ลุคแรกที่ปล่อย
Lights a galaxy, it draws me back again. I'm running over.
ที่เห็นที่เห็นใน ไอ จี ค่อยๆทยอยปล่อยลุคนี้เป็นลุคแรกค่ะ
ถูก ถูก
ถามก่อน inspire อันนี้คือของสีหรือของโย
จริงๆช่วยกันแต่ว่าหลักหลักคือช่วยกันนะคะอย่างคนแรกสมมติอาจจะสี่อาจจะนำเสนอไอเดียใช่ไหมก็จะมาถามว่าแบบนี้ดีไหมพอเป็นอย่างนี้แล้วมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยตอนแรกจริงๆข้างบนชิ้นนี้มันจะไม่ใช่เป็นบิกินี่ตอนที่สี่คิดมาไม่ได้เป็นสามเหลี่ยมเป็นแบบที่มันดูออกเป็นสปอร์ตกว่านี้อะไรเงี้ยเราก็มาแบบค่อยๆเปลี่ยนกันว่าแบบเอ้ยถ้าเป็นสปอร์ตมันจะดูแบบตันไหมอย่างนู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็ปรับปรับปรับมาจนได้เป็นแบบนี้
อ่าฮะ อ่า อ่า แล้วเสื้อคลุม
ก็นอกจากตัวชุดว่ายน้ำเนี่ยทางทางแบรนด์เราเนี่ยก็แบบนำเสนออะไรที่เป็น beachwear ใส่ได้ตอนไปทะเลก็มีพวกเสื้อคลุมและอีกหน่อยก็อาจจะมีแบบอ
อ่าฮะ
c เซสซอรี่อย่างอื่นออกมาคือใครที่แบบกลัวโป๊นิดนึงไงเราก็แบบมีเสื้อคลุมนำเสนอ
กำลัง อ่า โยเชื่อฉันลองให้เสื้อคลุมตัวนี้กับหลินเข้ากันมาก
ก็ยังได้อยู่ใช่ไหมเอาเลย
หลินลองดู
ลองไหม
ไหม
ลองดู
Shut my eyes only to try and change it if I blink. But then you stare back at me and tell me that you think they're running, always running, never feel the beat.
เห็นไหมเกิดจะบอกว่าชุดที่เป็น beachwear นี่คือเอลินใส่ชุดที่เป็น beachwear สองชิ้นเลยนะ
ใช่คือตัวชุดว่ายน้ำข้างในแล้วก็ตัวเสื้อ
ใช่ แล้วก็ตัว
ตัวข้างนอกเพียงแต่ว่านำมาใส่คู่กับกางเกง
คลุมข้างนอก
ที่มันเป็นกางเกงจริงจังอ่ะ
ก็
อืม
ไปไหนก็ได้เลยลุคนี้
จะบอกว่าโยใส่ตัวนี้ออกไปข้างนอกบ่อย
อ่ะใช่
เออใส่บ่อย
คือ เกรซบอกว่าทั้งชุดว่ายน้ำหรือทั้งตัวที่เป็น beachwear เนี่ยที่เป็นตัวคลุมตัวอะไรเงี้ยมันใส่ได้อะถ้าเราแบบ
นะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าของแทนแทนนี่ไม่ได้ใส่ปุ๊บอย่าอย่ามัวแต่คิดว่าอุ๊ยตายละฉันจะต้องไปทะเลแล้วค่อยซื้อชุดบิกินี่หรือชุดว่ายน้ำ no ถ้ามันสวยซื้อเลยใส่เลย
ใส่แล้วสตันนะ
คืออย่างเงี้ย ถ้าสมมติใครใส่เสื้อกล้ามเสื้อยืดแบบแล้วอยากใส่คลุมก็ได้ไง
ถูก ใช่
คือใส่แล้วมันดูมีอะไรขึ้นมา
คือคือเลิกคิดว่าจะซื้อบิกินี่หรือชุดว่ายน้ำเนี่ย เพื่อไปทะเลบางคนผู้หญิงบางคนเธอเป็นปะแบบอุ๊ยยังไม่ได้ไปอย่างงั้นฉันยังไม่ซื้อแล้วกันแต่สวยมากนะซึ่งแบบถ้าเกิดเธอจะไปทะเลอีกสามเดือนมันหมดมันไปแน่นอนชุดนี้
โยจะบอกว่าถ้าเจอถูกใจอ่ะซื้อไปเถอะเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยบ้านเราอ่ะเที่ยวทะเลได้ทั้งปีถูกไหม
อ่าโอ้
คือไม่รู้ว่าวันดีคืนดีอาจจะได้ไปอ่ะมันเที่ยวได้ทั้งปีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่ หน้าฝนเธอก็ไปเที่ยวอีกฝั่งหนึ่งสิหน้าร้อนเธอก็ไปเที่ยว
ซื้อไว้เถอะ เออ เออ
ตะวันออกตะวันอะไรว่ากันไปใช่ไหมเพียงแต่ว่าซื้อเหอะจริงๆแทนแทนซื้อเถอะ
ซื้อเถอะค่ะ
ดีไหมชุดชุดว่ายน้ำเก็บรักษายังไง
ดี
ช่วยเก็บรักษายังไง
อ่าฉันถามเลยอืม
ทำกันบ้านมาหรือเปล่า
ไม่
ตอบให้ได้นะยะ
อ่า
เจ้าของแบรนด์
ซักน้ำเปล่าไม่ซักไม่ซักที่มันเป็นผงซักฟอกแล้วเวลาตากเนี่ยก็คือแบบแค่ผึ่งลมเฉยๆไม่ต้องตากแดดนะ
อ่า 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 อ่า
ตอบถูกไหม
ก็ เพราะมันเป็น
<laughs>
เวลาเวลาเก็บเนี่ยถ้าเกิดมีซองซิปล็อกหรือยังไง ก็ดีนะเพราะว่ามันถ้าเกิดโดนอากาศนานๆเนี่ยเพราะอย่าลืมว่ามันเป็นชุดว่ายน้ำมันมีความมันมีความเป็น
มันกรอบอย่างนี้ปะ
elastic เออมันเป็น
เราใส่ครั้งเดียว
แล้วต้อง ต้องถึงถึงขั้นแช่ตู้เย็นปะไม่ต้องใช่ไหม
เอออืม โอ้ยไม่ต้องไม่ต้องพอหลินถ้าชีวิตยากอย่างนั้นซื้อใหม่เชื่อเชื่อเชื่อดิฉัน อีกเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งจะดูว่า
เราใส่อีกลุคนึงเนาะ
แทนแทนไม่ได้มีแค่ สีดำเรียบๆเดี๋ยวมีลายอย่างนี้แล้วก็มี
อันอย่างอันนี้เป็นตัวอะไรนะที่จะปล่อยตัวต่อไปปะ
ใช่เป็นตัวต่อไปที่จะได้
นี่นะคะขายของนะ
อืม
เห็น
คะ
ปล่อยแล้วไม่ได้ปล่อยเลยนะปล่อยเพื่อขายนะคะทุกคนค่ะ
เฮ้ยสินค้าร้านเราราคาไม่แพงคืออย่างเงี้ยถ้าแบบเป็นของแบรนด์อื่นๆไม่ขอยกตัวอย่างละกันก็แบบอาจจะแบบ
อ่า อ่า
หลายพันน่ะร้านเราขายไม่แพงค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า
เอาไปไปดูอีกลุคนึงละกันเออ
ไม่ อ่าอ่าอ่าไปสอบถามกันเองค่ะเรื่องแม่ค้าแม่ขายค่ะที่รายการแฟชั่นนะคะไม่ใช่ช่องโอช้อปปิ้งค่ะอืม อ่ะเดี๋ยวเราลองดูอีกอันนึงเนาะที่เป็นแบบ
วันพีชหน่อยหรืออะไร
ลายว่าแบบว่าเป็นยังไง และแล้วนี่คืออีกหนึ่งลุค
อีกหนึ่งลุค
นี่คือลุคที่เป็นลายขึ้นมาหน่อยเป็นลายปริ้นขึ้นมา
คือข้างในน่ะจะเป็นสปอร์ตหน่อยเมื่อคือเมื่อกี้จะออกแบบแนวเซ็กซี่ใช่ไหมอันนี้
อ่า อ่าฮะ
ออกคือตั้งใจให้มันแบบดูสปอร์ตนิดนึ
เป็นวันพีซเป็นวันพีซ
งอืม
ฉันชอบลายเสือดาวมา
ลายมะ
แล้วเป็นเขียวๆหน่อย
กฉันชอบสีแบบสีนีออนข้างในมากอ่ะ
คืออย่างตอนที่เราไปเลือกผ้าเนี่ยก็แบบตั้งใจหาลายที่มันแปลกนิดนึงที่แบบไม่ค่อยเห็นที่อื่น
อ่าอ่าอ่า อ่า อันนี้สีดีอ่ะฉันไม่เถียงอันนี้ฉันให้สี
เราก็ชอบลายนะด้วยความที่มันเป็นเสือดาวแต่มันเป็นนีออนมันดูน่ารักไงมันดูไม่เซ็กซี่เกินไป
อ่ะใช่ใช่มันก็ดู funky ขึ้นมาหน่อยดูแบบแล้วก็เป็นยิ่งเป็นแบบพอเป็นแบบ วันพีซชิ้นเดียวอย่างเงี้ยนะ ตัวนี้นะใส่กับเกงยีนเท่ๆนะเกงยีนแบบไปเที่ยวได้เลยค่ะไปเที่ยวกลางคืนได้เลย
อืม
ชิ้นนี้นะใส่กับเกงยีนแบบ
เท่ๆไปได้หมด
วันนี้พี่ไอพูดน่าฟังก็วันนี้แหละ
ดีมะ
เออดีมาก
อื
แล้วตัวคุมนี่คือก็จะปล่อยพร้อมกันหรือว่ายังเอ่ย
ม
เร็วๆนี้ค่อยๆทยอยปล่อย
เออ
นี่เป็นเพื่อนไม่ได้มีสิทธิพิเศษเห็นนะ ต้องรอนะ
<laughs> เพิ่งเห็นลินก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เพิ่งเห็นวันนี้นะ
ใช่ไหมหลิงก็เพิ่งเห็นใช่ไหมเออก็ดี
ถามคร่าวๆก่อนสำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าสมมติชุดแรกไม่ถูกใจชุดสองไม่ถูกใจมีกี่ชุดให้รอกัน
มีมาเรื่อยๆจริงๆเราอยากจะปล่อยเดือนสักประมาณเดือนละประมาณสามลุค
อ่าฮะ
ตั้งใจจะปล่อยอย่างนั้นอยากให้มีแบบหลายๆแบบให้เป็นแบบตัวเลือกให้คนแบบหลายๆตัวเลือกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เธอก็ควรต้องทำแบบเนี่ยเหมือนแบบว่าฉันว่านะเธอก็อาจจะต้องแบบว่าอาจเป็นลุกเป็นลุกไปทะเลหนึ่งลุกลุกอยู่ในเมืองหนึ่งลุกลุกอยู่ที่หาดอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าสร้างอะไรวะสร้าง inspiration ให้กับคนซื้อว่าแบบโอ้ตายแล้วฉันได้ตัวนี้ไปฉันแบบ
ก็ต้องรอเพื่อนสไต
ใส่ไปที่อื่นได
อ่า
้
ลิสต์อะค่ะ
ถู กถูก
ก็ต้องรอคุณสไตลิสต์มาช่วยละค่ะ
ถูกเธอก็แบบว่าอาจจะแบบนู่นนั่นนี่เป็น guideline ให้เขา
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวใน ไอ จี เนี่ยจะคอยนำเสนอละกันว่า
เออ
เราเอาชุดของเราเนี่ยไปใส่ที่อื่นใส่ในลุคไหนใส่ในที่ไหนได้บ้างไม่ใช่แค่แบบที่ทะเลอย่างเดียว
ถูกถูก ฉันจะใส่เล่นโยคะ ฉันใส่ชุดว่ายน้ำเล่นโยคะอืม
ไปด้วยนะวันนั้นน่ะ
คอยดูแล้วกัน
คนเล่นโยคะร้อนเธอเชื่อฉันสิ
Now it's me and you. Now, uh, I've been waiting, waiting. Think I wanna make that move now. Baby, tell me if you like it. Tell me if you like it. Now, uh, I've been waiting. Think I wanna make that move now. Baby, tell me how you like it. You've been waiting so long. I'm here to answer your call. I know that I shouldn't have had you waiting at all. I've been so busy, but I've been thinking about what I wanna do.
วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่เรียกว่าแก๊งคุณโยเลยดีกว่า
เอ้ย นี่นี่เดี๋ยวแนะนำตัวให้คุณเดือนนะคะหรือคุณท
อ่า
สวัสดีค่ะ
ชนค่ะอาไหว้
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สว ย
<laughs> สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เป็น digital editor นิตยสาร Vogue Thailand
อ่าก็
หน้าที่การงานทำอะไรบ้าง
ก็ดูในเรื่องเอ่อเนื้อหาของเว็บไซต์นะคะ แล้วก็โซเชียลมีเดียทั้งหลายของ Vogue ไม่ว่าจะเป็น Vogue Instagram Vogue Facebook ฝากตามด้วยนะคะ
อ่า
เออฝากตามด้วยนะ คืออะไรใน Instagram Vogue ตามปะเนี่ย ตามหรือเปล่า Vogue
ตาม
ตาม
Thailand
ค่ะทุกอย่าง
สิคะ
นี่คนนี้เป็นคนอัพ ถ้าแบบอะไรวันไหนแบบสะกดผิดอะไรนะ เทคไปบอกเธอนะ วันนี้สะกดผิดคำนี้คำนี้คำนี้นะ
มีบ้างมีบ้าง
เธอเป็นคนทำเออ
เดี๋ยวนี้เรา Instagram เรา
อ่า
edit ได้แล้วค่ะ
<laughs> ไม่มีไม่มีเพราะดูอยู่ก็คือเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เท่ากับว่าเดือนก็จะเป็นอัพต้องคอยอัปเดตเทรนด์อยู่ตลอดเวลาต้องเป็น
ใช่ค่ะ
ต้องไวมากเพราะว่าความเป็นดิจิตอลมันต้องไวมากเลย
ไวไวมากแทบจะไม่ได้นอนเลยค่ะ
อ่า
เออ อย่างเวลาแบบแฟชั่นโชว์เมืองนอกเน
อือฮึ
ค่ะ
อะจัดเวลาแบบ sleeping time ของบ้านเรา
ใช่ ก็จริงๆเราก็จะมีทีมงานที่ไป Fashion Week ด้วย หรือบางทีเดือนก็อยู่
อ่าฮะ
แต่ว่าถ้าไม่ได้อยู่เนี่ยก็จะมีคอยส่งมา เราก็ต้องคอยดูจัดเวลา
รอบที่ผ่านมาก็รู้สึกว่าเดือนก็ไปด้วยใช
ค่ะ
หรือไม่
โพส่ต์เองทุกอันปะ
ทุกตอนนี้ทุกอันค่ะ ทุกอัน แต่ว่าก็จะมีคนมีมีทีมงานที่ไว้ใจได้ให้โพสต์แทน แต่ทุกอย่างก็ต้องผ่านเราก่อน
ผ่านทาง editor ก่อน
ก็นี่ไงเหมือนเวลาเราเดินเดินแบบกันแล้วก็มีพี่เดือนไปแบบแอบ snap
ใช่ไ
เออ
ข้างหลังเวที
บางทีแบบชีแอบหลับไงก็ให้แบบลูกน้องโพสให้
ง
อุ้ยไม่ได้เธอชี editor เธอให้เกียรติ editor ด้วยค่ะ
พูดเล่นค่ะพูดเล่น
โย เอ่อวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าพูดถึงเรื่อง beachwear swimwear จะเป็นใครไปไม่ได้เลย
ค่ะ
ก็ต้องเป็นคุณเดือน
นอกจาก
ยินดีค่ะ
คุณทาชน
ยินดียินดีค่ะ
นี่รู้ไหมงานที่โหเนี่ย ไม่ใช่งานหลักนะงานหลักคือท่องเที่ยว
เอาอี อี อีนี้อีอีนี้ดีดีนะ
นี่
ไม่ไม่ใช่ค่ะ
คะ
ก็คือว่าเราก็จะเนื่องจากทำงานตรงเนี้ยค่ะทำงานแฟชั่นเนี่ยเราก็ต้องหา inspiration ให้กับตัวเองนึกออกไหมคะ
อ่าฮะ
ถ้าเกิดปีหนึ่งมาเราก็จะดูวันหยุดแล้วล่ะว่าหยุดยาวช่วงไหนบ้าง
อ่าอ่าอ่า
เราก็จะพยายามเลือกว่าแบบเราหยุดวันหนึ่งจะได้อีกสามวันแล้วก็ไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
ก็จะจะชอบ
แค่เรื่องเที่ยวก่อน เรื่องงานค่อยย่อ
ชอบไปทะเล จริงๆแล้วจริงๆเราชอบปลา ไม่ได้
อ่าฮะ
อ่
ไม่ใช่ว่าชอบใส่ชุดว่ายน
อ่
า
้ำแต่ว่าใส่ชุดว่ายน้ำก็เป็นผลพลอยได้ว่าเราต้องไปดูปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
า ขอให้ทุกคนติดตาม Instagram ของคุณเดือนก็คือทาชน T A C H O
โอแอลค่ะ
L แล้วเราก็จะเห็นว่าเธอมีรูปไปทะเลเยอะมา
นึกว่าเป็นพิธีกรรายการทะเลท่องเที่ยว
ก
เยอะมากจริง
เยอะมากเป็นคนที่ไปทะเลเยอะมากและที่สำคัญไม่ใช่ทะเลแค่แบบในประเทศทะเลทั่วโลก
ทั่วโลก
อายกตัวอย่างเช่นไปไหนมามั่งคะ
ที่ประทับใจจริงๆ เดินชอบกรีซนะคะ
อ่าเห็นล่าสุดเพิ่งมาเพิ่งไปมาใช่ไหมเอ่ย
กรีซดี ใช่เอาแต่อย่างล่าสุดที่คาปรีก็ดีม
คาปรี
อื้อหือแต่ละที่นะ
าก
อ่าคาปรีและที่สำคัญชีไม่ได้ไปอยู่แบบตามริมหาดแล้วแค่ snap นะคะอยู่บนเรือยอชต์ค่ะ
ก็โชคดีครับพอดีมีเพื่อนมีเรือแล้วก็ติดสอยห้อยตามไม่ใช่เรือไม่ใช่เรือตัวเองแต่ที่ดีมากๆถ้าคนชอบทะเลเนี่ยเดนว่าฮาวายค่ะ
อ่าอ่าไม่ใช่ เออไม่ใช่ไม่ใช่
ตอนคุณแม่ชวนไปก็ยังแบบว่าเออฮาวายก็คงเหมือนในรูปภาพมั้งก็คือแค่เป็นเมือง
อ่าฮะ
tourist แล้วก็มีทะเลอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมีอะไรเยอะกว่านั้นเยอะมากแล้วทะเลเขาสวยจริง
อ่าฮะ อ่าฮะ ตอนเรียนตอนเรียนอยู่นิวยอร์กใช่ไหมตอนเรียนเรียนอยู่นิวยอร์กมาก่อนไปทะเลบ่อยมาตอนสมัยตอนอยู่ที่นู่น
ๆค่ะ จริงๆแล้วเดือนคิดว่าการที่เดือนชอบไปทะเลอ่ะมันเป็นเพราะว่าเดือนเริ่มมาจากว่าเรียนอยู่ที่นิวยอร์กแล้วส่วนใหญ่มันหนาวอะค่ะพอ summer ปุ๊บเนี่ยเราก็จะแบบอุ้ยดีใจขอให้ได้ออกไปแค่
อืม อ่าฮะ
ใกล้ๆแบบลองไอแลนด์ใกล้ๆก็ได้แค่ให้มันมีทะเลมีอะไรอย่างเงี้ยถึงน้ำทะเลจะเย็นก็เหอะอย่างน้อยฉันก็จะได้แบบ
อ่าฮะอ่าฮะ อ่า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  <laughs> อาบแดด
ไปอาบแดดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยติดว่าแบบเออไปชอบไปทะเลมันพักผ่อน
ต้องแอบถามนะว่าส่วนตัวแล้วแฟชั่นชุดว่ายน้ำ beachwear ใส่ใจไหมคะในการแบบต้องอัปเดตเทรนด์แต่ละปีไหมหรืออะไรยังไง
เออ
จริงๆ แล้วเดนว่า จริงๆ แล้วแฟชั่นมันเปลี่ยนเปลี่ยนตลอดอยู่แล้วนะคะเทรนด์อะถามว่าเราต้องอัปเดตไหมเดนอัปเดตตลอดเวลาเพราะเดนทำงานตรงนี้ด้วยหรือเปล่าแม้กระทั่งแม้กระทั่งชุดว่ายน้ำเพราะมันก็จะมี
แม้กระทั่งชุดว่ายน้ำก็ตามที
material ใหม่ๆ cutting ใหม่อะไรเกิดขึ้นตลอดแต่ว่า
อ่า
โดยส่วนตัวเดนคิดว่ายิ่งเป็นชุดว่ายน้ำแล้วเนี่ยต้องเลือกให้เหมาะกับรูปร่าง
อ
ก่อนอันดับแรก
ืมอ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 ืม
น่าจะต้องเหมาะกับรูปร่างของคุณก่อนอันดับแรกและอันดับที่สองก็ต้องเลือกว่า
อ่า
คุณจะใส่ชุดนั้นอะมันไปว่ายน้ำอยู่แล้วแหละแต่มันว่ายน้ำมันมีหลายแบบมันจะ
อืม
ว่ายน้ำแบบไหนคุณจะไปอาบแดดหรือเปล่าเพราะถ้าเกิดคุณจะไปอาบแดดเนี่ยเสื้อที่มันจะต้องมีคัตเอาท์อย่างชุดว่ายน้ำที่มีคัตเอาท์ต่างๆเนี่ยพอคุณถูกแดดปุ๊บมันก็จะเป็นเป็นร่องตาม
อ่า เป็นลายเป็น
เป็นลายอย่างเงี้ยมันก็จะไม่สวย
อืมถึงมาขนาดนี้แล้วเนี่ย
ต้องมีตัวอย่างแล้วแหละ
ต้องให้ เดี๋ยวเราไปเลือกให้เดือนเนี่ยไปเลือกช่วยเลือกชุดว่าแบบ
ยินดีค่ะ
อะไรยังไงว่าใส่เป็นโอกาสไหนแล้วลองมาดูกันว่า
หมายถึงว่าจะเอาชุดว่ายน้ำนี่แหละไป mix and match กับ item อื่นๆ
yes
เพื่อที่จะไปกับโอกาสอื่นๆ อย่างเช่นอะ
yes
ไลฟ์สไตล์ชีวิตจริง
ไปไหนดีไปทำงานอ่า
เอาไปทำง
ไปกิน
หลาย
าน
ข้าวไปเดทกับ
คนอาจจะไม่เชื่อว่าไปทำงาน
อ่
แฟน
ไปหาเพื่
ได้
า
อนอะไรอย่างนี้
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเราไปดูเลือกกันว่าเป็นยังไงได้เลยค่ะมาเลือกกันค่ะเอ่อ
ได้ค่ะ
มาเลยค่
คุณเดือน
ลุคแรกไปไหนดีใส่ชุดว่ายน้ำไหนดีคะ
ะ
ลุคแรกเดนคิดว่าจะต้องเป็นลุคไปทำงานนะคะ
เออเออเออ อ่ะถูกค่
ใส่
ชุดว่าย
ะ
ชุดว่ายน้ำไปทำงา
น้ำ ไปทำงาน
แบบ editor เออ
น
เราเป็นสาวเรียบร้อยนะคะ
อ่า
อาจจะเป็นลุคนี้
<laughs>
อย่างนี้นะคะ
อื
อาจจะโป๊ไปนิด
อ
ม
นึง แล้วก็
ืม
ใส่เสื้อ
คลุมไปซะเดี๋ยวถือให้ค่ะ
ใส่เวสทับนิดนึง
อ่าฮะ
ทำงานไงก็ต้องแบบเรียบร้อยนิดนึ
กางเก ง
มีตัวทับ
ง
กางเกงก็อย่างนี้ เราก็จะไม่เห็นอะไรค่ะ แค่นิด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 เดียว
อ่ะลุคนี้ดีลุคนี้พูดเลย
ดีนะคะ ผ่านไหมคะ
อ้าว
ผ่าน
คุณเดือนระดับคุณเดือนแล้วอืมแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
ผ่านไหมคะ โอเคค่ะ
ลุกทำงานค่ะผ่านไปฝากไว้ก่อนนะครับ
ลุกทำงานเสร็จแล้วยังไง
ทำงานเสร็จแล้วอาจจะต้องไปดื่มต่อกับเพื่อน
เริ่มคันยัง อ๋อเพิ่งดื่มนะ
ค่ะ ดีไหมคะ
เออ เราแบบต้องดื่มแบบแฮง
เดี๋ยวดูซิชุด
เข้าสังคมเบาๆ
ไหนขอดูชุดดื่ม
เข้า
ค่ะ
สิ
สังคม
ตัวนี้ดีกว่า
อื
<laughs> โอ้
มอ
ตัวนี้ไปดื่มกับืเพื่อน แต่ว่าเราก็จะมี
ม
bra top ข้างในไม่โป
อ่าฮะ อ่า
อ
มากเดี๋ยวนะคะ
ฮะ
ืม
เดี๋ยวขอดูซิมีตัวไหนบ้าง
แค่เนี้ยแหละเอ้
เอ้ย
แค่นี้
ย
โอ้
แค่นี้สำหรับแค่นี้ต้องให้น้องโยเกิร์ตแล้วล่ะค่ะ
<laughs> จะเป็นอาทิตย์จุดน้องโยใช่ไหมคะ
อาจจะใส่กับกระโปรงอย่างนี
อันนี้มา
แต่ก็ดูดีนะ
้มา
ข้างบนเป็นอย่างนี้
อ่า
นี้ข้างข้างข้างล่างข้างบนแบบว่าเซ็กซี่แล้วข้างล่างก็เรียบร้อยนิดหนึ่ง
อะ
อ่า
ประมาณนี้
ลุคนี้ดูเป็นชีเดือนเหมือนกันนะถูก
นั่งดริงค่ะ
เป็นดิฉันค่ะ
ที่สุดปาร์ตี้เสร็จอืมสมมติ
นอนเหรอ
ตื่นตื่นมาเสาร์อาทิตย์
อ๋อ
ตื่นมาเสาร์อาทิตย์
อ๋อไม่ใช่นอนเหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ตื่นมาเสาร์อาทิตย์ก็สิตื่นมาเสาร์อาทิตย์กับอืมหาแฟนความเด็ดมันจะอยู่ตรงไหน
เป็นแฟนเราก็ต้องไปหาแบบหวานๆเพราะเพราะเราเป็นสาวหวานมาก
โอ๊ยมัน อุ๊ยฉันชอบ อ่า
ก็เป็น bra top สีเป็นสีชมพ
อืมูสีหวาน
รัก
อ่าฮะ
จริง
แฟน
กระโปรงนี้ดีไหมคะสีเดียวกัน
ถ้าคุณแม่จะมาด้วยมันดูโป๊ไหมคะ
ใส่เสื้อคลุม
อ๋อมันจะดูโป๊ใช่ไหมคะคุณเดือน
อย่างนี้ละกันจะได้ดูโกโก้นิดนึง
อ่ะ
อ่าถูกใจคุณ
ตบตาคุณแม่
อ่ะยินด
แม่
ตบีตาคุณแม่
ๆเอ้
ตบตาคุณแม่
ยตบตาเลย
ปิดติดกระดุมตรงนี้จะไม่เห็นว่าเป็นบราแล้วก็เป็นเดรส
อ่า อ่ะ ถ้ามีชุดไปทะเลเอ้ยชุดว่ายน้ำละมันก็ต้องเป็นชุดที่อยู่ทะเลแต่อยู่ทะเลแบบแก่นๆแบบคุณเดือน
ฝากไว้ก่อนนะครับ
ถ้าอยู่ทะเลนะคะเดี๋ยว
ถ้ามีคุณเดือนเหรอ
ถ้าเป็นดิฉันเนี่ยนะคะ
บอกให้ไหม
อ่าฮะ
ถ้าอยู่ทะเล
อืม
อุ้ยตัวนี้ดีกว่า นี่ bra top ตัวนี้สีขาว แต่แบบเราจะได้เดินเล่นไปนู่นไปนี่ได้ก็ใส่กางเกงข้างใน
อื
แต่แต่ช่วงนี้ลมเย็น
ม ถูก
นะคะ เราก็อาจจะต้องมีเสื้อคลุมตัวนี้ละกั
เป็น พอนโช
น
อื
เธอดูไม่ค่อยรักแขกแขกรับเชิญเลยโย
นี้ สีดีนะสีดีนะคะสีแบบว่าดูเป็นแบบ
อ่า รักกันจะตาย
navy นิดๆนะคะ
ถูกแล้วก็ด้วยลายเป็น stripe นิติก้าอย่างนี้ก็คือแบบ ยังไงก็คือจะ
เราอยู่ถึงเราอยู่บ้านเราก็ดูอยู่ทะเลชุดนี้
อาจดูค่ะ
นะคะ
ชอบชอบคำนี้ค่ะ
เราอาจจะสะกดตัวเราลำพังได้ว่าเราแบบอยู่ทะเลแล้ว
ได้ค่ะ ฝากไว้ก่อน
สี่ลุคนี้เราจะมาดูว่าอยู่บนหุ่นกับอยู่บนนางแบบเนี่ยแล้วเป็นยังไง
อ๋อ ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ